천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아.
สวัสดีค่ะ ปูเป้ pupaeross ค่ะ กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ ปูเป้จะมาสอนเก็บผมหน้านะคะ ก็คือเนี่ยผมข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทัดหูเนี่ย เราจะสามารถทำทรงไหนได้บ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะ ปูเป้จะมีทรงน่ารักน่ารักนะคะ มาแนะนำเนาะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่ทรงแรกนะคะ ปูเป้ก็จะทำการแบ่งผมไปแบบนี้นะคะ แบบเฉียง แบบนี้เนาะ แล้วก็เราจะทำการมัดหนังยางนะคะ นี่พอเราได้แบบนี้คือแบบไม่ต้องไปแน่นถึงผมตรงเนี้ยมากอะ เราก็แหวกผมตรงนี้นะคะ แล้วก็ทวิตผมกลับเข้าไปเลย แบบนี้ดึงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะแต่งทรงผมด้านบนนะคะ อ่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะ เก็บผมด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ด้านหลัง เก็บเฉียงมาแบบนี้เลย ใช้หนังยางมัดนะคะ แล้วก็มันจะเป็นรูแบบนี้นะคะ ทวิตผมกลับเข้าไปเลย ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็จะแต่งทรงผม ทรงนี้ก็คือดีสำหรับคนที่เปียผมไม่เป็นเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ปูเป้จะทำแค่สองชั้น เนื่องด้วยว่าปูเป้หน้ากลมใช่ไหม ปูเป้จะไม่ทำเยอะนะคะ โอเค อีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย จับเฉียงลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วก็เราจะทำการมัดนะคะ เออ ไม่รู้ว่าหลายคนเป็นไหมนะ ปูเป้ชอบรำคาญผมข้างหน้ามาก คิดว่าน่าจะมีคนที่แบบขี้รำคาญเหมือนปูเป้อะ เราก็จะเก็บผมหน้าขึ้นนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือเก็บแค่ตรงนี้นะ เราเอาว่าให้มันเท่าฝั่งนี้อะ เออ แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลัง เก็บมา อ่ะ ลงต่ำได้อีกนิดนึง โอเค แล้วก็ใช้หนังยางมัดเลย แล้วก็ทวิตกลับเข้าไปในรูเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ผมเนี่ยที่แบบให้แบ่งเฉียงใช่ไหม มันจะได้มีผมแบบปลอยหวานที่อยู่ตรงเฉียงอะลงมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครดัดลอนอะมันก็จะสวยมากๆนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ ทรงแรกค่ะ ก็มาต่อกันที่ทรงที่สองนะคะ ทรงนี้จะเป็นทรงที่แบบง่ายมากๆ คนที่แบบเปียผมไม่เป็นก็สามารถทำได้นะ ก็ปูเป้จะหยิบผมมาช่อหนึ่งนะคะ แบบนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะคะ หยิบเพิ่มแล้วก็ หมุนไปนะคะ หยิบเพิ่มมารวมกับช่อแรก แบบนี้นะคะ จะเป็นการหยิบผมเพิ่มเนาะ แล้วก็หมุนทวิตไปนะคะ พอเราได้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะหยิบผมด้านหลังมา ช่อหนึ่ง แบบนี้นะ มารวมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดได้เลย โอเค พอได้แบบนี้ใช่ไหม มันจะเห็นเหมือนมีหนังยางอะ ไอตัวที่แบบเราหยิบผมมา มันจะมีรูใช่ไหม ทวิตผมกลับเข้าไปเลย อ่ะ ดึงจะแต่งทรงผมนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ทำอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เหมือนกันหยิบผมมา บิดบิดบิดนะคะ หยิบผม บิด หยิบผมรวม แล้วก็บิด แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ต้องถึงกกหูมากก็ได้ ให้แบบ เนี่ย มันยังมีผมเหลืออยู่แบบเนี้ย โอเค แล้วก็ดึงช่อด้านหลังมาช่อนึง เอามารวมกันนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ทวิตกลับเข้าไป ดึง นี่ก็จะได้ทรงผมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาผมลงมานะคะ นิดเดียวพอ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทรงที่สองค่ะ มาถึงกันที่ทรงสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นทรงที่ง่ายมากๆเช่นกันนะคะ จะคล้ายๆเปียเราก็จะเอาผมจากด้านหน้าแบบนี้นะคะ ไปไว้ข้างหลัง เอาผมจากด้านหลัง มาทับด้านหน้าแบบนี้ หยิบผมเพิ่มไปแล้วก็ทับนะคะ แบบนี้เนาะ มันจะคล้ายๆเปียใช่ไหม เออ แต่มันทำง่ายกว่าเปีย หยิบผมเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ทับ มันไม่ได้แบบใช้ในการเปีย แต่มันใช้แบบการทับเอา แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเหมือนเปียนะคะ โอเค พอปูเป้ได้เท่านี้นะคะ ปูเป้ก็จะพอ แล้วก็กิฟได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมว่ามันเหมือนเปียมากๆ อ่ะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ เอาจากข้างหน้าไปทับข้างหลัง แบบนี้เอาข้างหลัง มาทับด้านหน้า ด้านหน้าไปทับด้านหลัง สลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะได้ถึงจุดที่เราพอใจอะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดได้เลย นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นได้ว่าของปูเป้ข้างเนี้ยมันดูหลวมๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาจัดแต่งด้านหน้านะคะ ดึงผมลงมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทรงที่สามค่ะก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งสามทรงนะคะ ที่ปูเป้นำมาแนะนำเลยวันนี้นะคะ เป็นทรงที่แบบเก็บผมด้านหน้าขึ้นไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าแบบช่วงนี้หน้าร้อนแล้วแบบถ้าเกิดมีผมด้านหน้าเยอะสิวจะขึ้นนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปเนี้ยทุกคนจะชอบกันเนาะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปทำตามได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปูเป้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย